เอาละครับ ยินดีต้อนรับสู่ จะเรียกยังไงดี เอาไว้ว่า อยากทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft แต่มาโผล่โปเกมอนได้ยังไงไม่รู้ คือเป้าหมายผมมีตัวเดียว ตัวเดียวเลย แป๊บหนึ่งทุกคนรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมตัดให้ เราก็มาแล้วนะครับ อ่ะ เป้าหมายที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือเจ้า เจ้าอีวาร์คนะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าไอตัวที่สองเนี่ย เอ่อ เราต้องหาให้ได้ ใช่ ไม่หา เราก็จะมีพัดต่อไปถ้าเราไม่เจอ ถ้าเราเจอ เราก็จบไว้เพียงเท่านี้ ใช่ คลิปสั้น ตอนนี้เราก็รอแป๊บนึงครับทำ quest ก่อน ฮ่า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  ฮะ อย่าบอกต้องสู้อ่ะ ไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ขี้เกียจ อะไรวะเนี่ย อ่านอังกฤษไม่ออกซะด้วยไงเรา มารู้เขาให้ทำแล้วก็ทำตามไปงั้นๆนั่นแหละ เรารับเหรียญนะฮะ ผมก็จะ อืม การหาเราต้องหาจากไหน ได้เวลา อีวักฉันต้องการแก ไอ้เหี้ยอะไรนะ ฮะ พูดอะไรวะ เออสร้างมาเรื่อยๆทุกคน ไป มันมีวิธีการหาอยู่ก็คือ อันนี้ทางอะไรอะไม่เคยไป ไปไม่ได้ช่างมัน อ่าเก็บ quest ไป ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่ โอ้โห โอ้โห ไปเลย ไปเลย ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหา อ่ะ up level ตกเวฟไม่เอา ใช้อันเดิมนี่ ผมต้องการ โอ้ไม่ไม่ใช่แก ไม่ใช่แก ออกไป ตาย ไม่ตาย โอ้ ฮะ What the heck ไป ยังไม่โจมตีเองนะน้อง ฮ่าฮ่า เอ๊ะ มันฝนตก อืม มันเลยไม่โผล่หรือเปล่า เกลียดไอ้นี่มาก ต้องปิดฉาก ต้องฆ่ามันตั้งแต่เห็น เพราะไม่งั้นมันจะ จะ จะ จะยังไงไม่รู้ เอาง่ายๆ ถ้าไม่รีบฆ่าเดี๋ยวมันจะดึงเราตายไปด้วย คลิปนี้บ่มีสาระนะครับ ใช่ไหม โอ้เฮ้ยท้อ หามานานแล้ว ต้องการอีวา อีวา อีวาอะไรทั้งนั่นแหละ เฮ้ย คืออะไรไม่รู้ แลเลยนะ นี่มันมีโอกาสโผล่ ตุกุเอกโก้อะไรไม่รู้ อู้โอกาสออกแลเลย อู้ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ออกเลย ตัวอื่นเจอหมด ยกเว้นตัวนี้ด้วยไม่เจอ โอ้ท้อ อ๋อนี่ไงออกแล้ว โอ้ยท้อ ท้อมากทุกคน ใครใครก็ได้หาให้ผมที ถึงแม้จะเป็นคลิปที่ไม่ค่อยน่าดู แต่ผมก็ทำเพื่อทุกคน <sighs> กูเกลียดมึง ตูเกลียด มึง โอ้ยมันไม่ตาย ตายไป อย่าไปดึงลุงตายไปด้วย ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้ เสียดายมากๆเลย โอ้ ฮึฮึ ไม่เจอเลย เอออืออืออ่ะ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  ใช่ไหมใช่ไหม ทุกคนอาจจะฟังเสียงนี้ออก เอาง่ายๆ คอวอ จุด ใช่ไหม คู ไปไกลๆ ตัวมีมึงอยู่แล้ว ตัวไม่ออก มันต้องมีสิว่า ให้ตู แต่คนละตัว ซัดมันไปก่อน เราซัดมันไปก่อนซัดนี่ ที่เห็นผมไม่ฆ่าเลยเพราะว่า ผมแพ้ทาง ผมแพ้ทาง จำไว้ด้วยผมแพ้ทาง เออส่วนโคตรแรง ไป เอาบ้าฉันจะจับแก อ้าว ไม่ <laughs> แพ้ทางหมดเลยเหรอวะ มีแค่ตัวเดียวแล้วสินะ มา ยอมใช้ลูกบอลดำก็ได้วะ ให้ ลูกบอลดำเล่นเป็นของเล่นเลย แม่งเล่นเป็นของเล่นเลย โอ้ยโดนสวนไม่ฝ่ายเดียวเลย อ้าว ลูกอม ฟื้นเลือด เออสวนโคตรแรง ใส่ท่าที่รู้ว่าโดนเนิร์ฟ เอาจริงดิวะ ดูฟื้นเลือดดูก่อน อย่า อย่า ไอ้ไม่ ดู แต่ว่าทำอะไรได้มั้ง ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหมอเลยว่าต้องใช้ มีระบบ teleport ไหม ขี้เกียจเดินเท้าเปล่า มาทุกคนเราต้องเดิน อืมอัปเกรดได้ไหม อัปเกรดตัวแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าท่านั้นมันทำอะไรได้มั่ง แต่เราเลือกไปก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ลาบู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 ลา โซนที่สอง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  อ่ะฮะ ไม่เข้าใจ ฉัน ไม่เข้าใจ ว่า อะไรนะ คีวาก คีวาอะไรช่างแม่ง มันต้องหายังไง เพราะฉันนั้นหามา หลายชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวจะตัดไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจออกนะครับ เอาไปนว่าเราหา อี พี หน้านะครับ <laughs>